มิงสายโหดเรตติ้งรีรัน EP 6 สุดปังเสี่ยตะวัน ปุริเย่เจ้าสมิงตามต่อคืนนี้ครับ เมื่อคืนสนุกมากตามคืนนี้ต่อค่ะ ปังมากขนาดรีรันนะเนี่ย ติ้งดีเลยค่ะ ขนาดรีรันนะเนี่ย รักคุณหนูพิมพ์สายละครรีรัน สุดปังมากๆ น้องเข้มหัสวีร์ตอนละอ่อนน้อยแสดงเก่งด้วย เมื่อคืนคือสนุกมือกันรัวๆเลยทีเดียวละค่ะ และทั้งหมดที่พูดมาคือคอมเมนต์จากคนดูละครเจ้าสมิงรีรัน EP 6 ค่ะ ค่ะมาดูเรตติ้งที่ทางช่องอัปเดตกันดีกว่าค่ะ บอกว่าสมิงสายโหด เจ้าสมิงรีรัน EP 6 4.3 มงลงคืนนี้มันกันต่อ 20:30 น.อาถรรพ์แห่งพงไพรช่อง 7 HD กด 35 ย้อนหลังได้ทางบักกะบูทีวีว่าเสียงตอบรับจากคนดูละครของคู่พระนางเข้มหัสวีร์และทับทิมอัญรินทร์กระแสยังคงแรงไม่มีแผ่วจริงๆค่ะกำลังใจให้ทั้งคู่ในคืนนี้กันต่อค่ะกับละครเจ้าสมิงรีรัน นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ